สวัสดีครับเพื่อนๆผม Khittisun นะครับ วันนี้ก็มาต่อนะครับ Clash of Clans นะครับ ตอนนี้ครับ X-Bow ของผมนะครับ ก็มาแล้วครับกำลังมาครับ X-Bow ของเรานะครับ โอเคนะครับ X-Bow ของเรา ไหนล่ะ X-Bow ของเรานะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ เล่นไปนิดๆหน่อยๆนะครับ เซ็งนะครับ ค้างนะครับ เมื่อกี้เล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วค้างนะครับ เซ็งเลยนะครับ ก็รอ สองสามตัวนะครับมานะครับ ระหว่างรอนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ว่าตอนนี้ฐานผมนะครับ X-Bow นะครับ หลังจากผมสร้าง X-Bow เสร็จนะครับ ผมก็จะเอาพวกนี้นะครับ พวกถังเงินนะครับ เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็ไม่ให้มันตีถังเงินได้นะครับ เอ่อตอนนี้ผมก็น้ำม่วงผมนะครับ น้ำม่วงล้านเก้าแล้วนะครับ ผมก็เตรียม research นะครับ ไม่ research เอ่อ ตัวบอลลูนก็ตัวระเบิดนะครับ คิดอยู่นะครับ ว่าจะเอาไหนดีนะ เพื่อนๆคิดว่าไงนะครับ ก็ถ้ามีอะไรก็ลองลองลอง เม้นมาได้นะครับ ว่าเอาไหนดีผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะครับ มีอยู่สมองเดียวนะครับ ถ้าหลายคนช่วยกันคิดนะครับ สมองจะดีกว่านะครับ โอเคนะ ก็มีบักหนึ่งมาตีผมนะครับซะเยอะเลยนะครับ ไหนล่ะ โอเค โอเค บักอันนี้นะครับมาตีผมนะครับ เนี่ยนะครับ ใช้ตั้งเยอะนะครับ แต่ว่ามันเหมือนมันไม่ต้องการของผมเท่าไหร่นะ มันต้องการจะเอาไอ้นี่อย่างเดียว เนี่ยนะครับ ออกมาซะเยอะเลยนะครับ เนี่ยครับ ตีตรงนี้ซะ ไม่เอาตัวอื่นเลยนะครับ พอโดนยิงตายนะครับ เดินเด้งเข้าไป หายไปครึ่งหนึ่งครับ โตซุม โอเคครับมันก็มาอีกตรงนี้นะครับ ผมจำได้นะ ผมดูแล้วครับรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ตอนผมอ่านอยู่มันค้างนะครับงงเลยนะครับเซ็งเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมก็จะไปหาเหยื่อนะครับ ในการโจมตีนะครับ โอเค ตีไป ตีมันไปห้าว ตีมันไปห้าว มาตายเปล่าโคตรแม่มพ่อมดเอ๋ย โอเคนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ก็จบ โอเคนะครับ ต่อไปตี Clash of Clans ซะหน่อยนะครับ อ่าฮะ Attack นะครับ เต็มหรือยังวะเมื่อกี้หมายดิ ฟูแล้วครับ ฟูแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างลืมดู อืมฮึโห ตีไป ขอให้สักหมื่นสองหมื่นนะครับ ผมก็เอาแล้ว เอ่อ โอ้โห โหดมากนะเนี่ย แต่สองหมื่นเอง โอ้ มัน มันสร้างเยอะเว้ย เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย รู้สึกเข้าแล้วจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากลงนะครับ อยากลุยนะตรงนี้ เอาสักหน่อยแล้วกัน โอ้โห มันระเบิดมันสองชั้นนะครับ โอเคนะครับ เข้าทางไหนดี ทาง โอเค ไปอันนั้นทางต่อไปแล้วกัน โอ้โห ฐานนี้น่าตีมากนะครับ สบายนะครับฐานนี้นะครับ เดี๋ยว เข้าข้างบนนะครับ เข้าข้างบนนะครับ เข้าตรงนี้นะครับ จะตีฐานไอ้นี่มันซิ่วๆกันครับ โอ้โห ไม่มีป้อมอากาศเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จผมนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้โห เลยนะครับ ผมก็จะประมาณ อู้หู้ อู้หู้นะครับ ไปเลยแล้ว โอ้ไหน มา มา โอ้โห มาดิ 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 ดูเราได้หรือเปล่าครับ โอเค ไปแล้ว โอเค ล้อมวงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ วงไปเลยเรา มา โอเคนะไปนะครับล้อมวงไปเรื่อยๆนะครับ เราเดี๋ยวก็ชนะครับ ล้อมวงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมาช่วงนี้ซะเยอะนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้ก็น่าจะชนะได้แล้วนะครับ น่าจะ เพราะว่าเราล้อมวงมานะครับ วงไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เรียบร้อยนะครับ อย่างง่ายได้นะครับ ถ้าจะคุ้มนะครับ ได้เยอะอยู่นะ Yes ไม่มีอะไรมากนะครับ อ้าว มีตรงนี้ อ่ะ ไม่รู้จะเหลือเวลาไปทำไมเยอะแยะนะครับ ฐานบ้านนี้ป้องกันไม่ค่อยดีนะครับ โอเคนะครับ แต่ก็ดีนะครับ ผมก็ได้เงินมานะครับ ไม่รู้คุ้มหรือเปล่า แต่ก็เล่นๆไปกันนะครับ request ไปนะครับ โอ้โห ไม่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  เฮ้ย สองหมื่นเหรอ อะไรสองหมื่นเมื่อกี้ อ๋ออ๋ออ๋อ เมื่อกี้ฐานหลักนะครับ request ไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ สร้างนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ประมาณสักห้าหกตัวนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ระเบิด ผมกดไปกี่ตัวไม่รู้นะครับ สร้างสักสามแล้วกัน โอ้โห กดหมดเลยเว้ยเมื่อกี้ เปลืองชิบหายนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เล่นมันๆนะครับ พวกนี้นะครับ ไม่คิดอะไรมากนะครับ เอาบอลลูนไปตัวนึงแล้วกันคราวหน้า เอ่อ เอาอะไรอีก เอาตัวนี้สักสองสามตัวนะครับ สี่ตัวห้าตัวนะครับ สบายสบายนะครับ ที่เหลือก็ธนูนะครับ แล้วก็ตัวถึกนะครับ ตัวทหารนะครับ ธรรมดาของมันนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็รอ X-bow เสร็จนะครับ ก็จะเตรียมสร้างฐานแบบใหม่นะครับ ก็ย้ายนู่นย้ายนี่เยอะแยะนะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ ในวิดีโอข้างหน้านะครับ and I will see you again นะครับ in the next one นะครับ บ๊ายบาย